สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ ชาว YouTube ทุกๆท่านครับ นี่ก็ห่างหายไปนานครับจากวงการ YouTube <laughs> อ่ะวันนี้พามาชมครับป่าใหญ่เรา จวดกอไผ่นะพี่น้องอันนี้เป็นงานเคลลิ่งป่าครับ ก็อยู่ตรงนี้ สามวันแล้วครับสามวันกับวันนี้ นี่อันนี้เป็นแปลงที่สองนะพี่น้อง อีกแปลงหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ดูหน่อยดิ ป่าใหญ่เรา จวดกอไผ่นะพี่น้องอันตรายครับกอไผ่ ว่าเสียเคยมาแล้วครับ ไปขุดกอไผ่ครับแต่นั้นจะลำใหญ่กว่านี้ครับ ฟาดเข้าให้กับหัวเก๋งนะพี่น้องเจ้ามักไฟ มาดูป่าใหญ่บ้าง ก็เรื่อยๆครับผม นี่ป่าใหญ่ครับเอง สามวันแล้วครับเป็นงานเหมานะพี่น้องอยู่ตรงนี้ โป๊ะ ดีนะเป็นท่อนเล็ก เป็นท่อนใหญ่นี่มีเสียวแน่นอนครับ โอ้ย โอ้อันตรายครับ ไม้ไผ่มันยาวครับไม่รู้จะไปทางทิศทางไหนนะ ขออยู่ห่างๆหน่อยแล้วกันนะพี่น้อง เมื่อวานก็เจ้าซีรีส์ครับเฟืองท้ายระเบิดอีกแล้ว อากรพันล้าน สองสามรอบแล้วนะพี่น้อง กับเฟืองท้ายของเจ้าซีรีส์นี่อันตรายมากครับ เวลาจมเวลาอะไรนี่เราอย่าไปดิ้นนะพี่น้องดิ้นนี่เรียบร้อยครับ เดือนนี้ก็ทำงานฟรีครับทั้งเดือนนะพี่น้อง <laughs> ค่าไหลผมไปซื้อมาเมื่อกี้ซื้อแต่ไส้ในครับ เป็นเฟือง ประมาณเจ็ดชิ้น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบบาท โอ้ ราคาสูงเอาเรื่องครับ ถ้าซื้อยกลูกก็เป็นหมื่นนะพี่น้อง อันนี้พอดี หัวหมูหัวอะไรเรายังมีอยู่ ก็เลยได้ซื้อแต่ ไส้ในเอา วันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเหลือแค่ตออีกแค่ไม่กี่ตอ ก็น่าจะเอาไปกองกองแล้วก็เผาครับ สายโหดเหมือนกันนะป๋าเรานี่ โอ้เล็งจะนาบเลย เสียงอะไรเหมือนเสียงสายพานแอร์หรือเปล่า วันนี้ก็เสียคิดก็เอาเจ้าที่เด็ดมักไฟร้อยออกไปขุดดินงานหมู่บ้านเช่นเคยครับ มีสองคันก็แยกย้ายกันทำครับ ตอนนี้ก็เป็น ขับเองหมดแล้วครับผม นี่ อาจารย์ก๊อฟก็ไปแล้วไปอาดลาดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เบาๆหน่อยป๋า เสียดายครับเสียดายไม้ไผ่มากเลย จะเล่นตอนะครับ ตอใหญ่อยู่นะครับตรงนี้ ก็เหลือตออยู่ประมาณสามสิบกว่าตอครับ ถอยเอาระยะก่อนครับ ก็น่าจะเอาไปเคลียร์ไว้ตรงที่โล่งๆครับจะได้เผาทีเดียวครับ โอ้หลบก่อนครับ สายโหด โอ้ แต่แรกรากเขาก็อยู่ไม่ลึกนะครับแต่เป็น ไม้ที่ต้านลมได้ดีมากครับ เรียกว่า เอ็นตามลม โอ้ โอ้ เบาป่าเบา โอ้อันตรายมากเลยนะ ขอหลบห่างก่อนแล้วกันนะพี่น้อง เออ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับนี่ ฝากกดติดตามครับกด subscribe ไลค์แชร์ให้กับช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ